ด้วยกันด้วยกันก็เพียงยังมีเธออยู่ด้วยกัน dynamic ต้องเท่ากันอยู่ด้วยกันมันไม่จำเป็นจะต้องเป็นด้วยกันด้วยกันเนี่ยมันจะดูแบบเน้นไปหน่อยก็เพียงยังมีเธออยู่ด้วยกัน
อยู่ด้วยกัน
เนี่ยรับความรู้สึกว่า คิดถึงภาพแบบโอ้โหไวโอลินสีแบบฮึกโหมมาก แล้วต้องร้องให้มันสว่างไปกับเครื่องสายทั้งหมดอ่ะ ต้องร้องยังไงอ่ะ พร้อมนะ
ก็เพราะว่าเธอนั้นคือดวงใจ ของฉัน ที่ทำให้ทุกๆวันฉันเดินสู้ต่อ
สว่างใช่ไหม
ต้องล้มแล้วลุกเท่าไรไม่เคยจะท้อไม่เคยหวั่นไหว
ต่อป่ะอันเดิมป่ะ
ขอเพียงยัง
ไม่ใช่
ของฉัน
เอาใหม่นะหลังจากโซโล่ปุ๊บมันจะสองรอบใช่ไหม
ค่ะ
จำแค่นี้พอ หลังจากโซโล่มันจะต่อกันเลย ตามตื่น warm หน่อยเดี๋ยวร้องไม่ ตื่นหน่อย บอกคนคนนี้ ขอบคุณตัวเอง
รอนานมากครู
ก็เพราะว่าเธอนั้นคือ
นานมาก
ดวงใจ ของฉัน ที่ทำให้ทุกๆวันฉันเดิน
ยิ้มหน่อย
สู้ต่อ
ขอบคุณตัวเองอ่ะ
ต้องล้มแล้วลุกเท่าไรไม่เคย จะท้อ
คิ้วขมวด
ไม่เคยหวั่นไหว
พระแพรต้องยิ้มเพลงนี้มันจะสวยมาก
ก็เพราะว่าเธอนั้นคือดวงใจ ของฉัน ที่ทำให้ทุกๆวันฉันเดินสู้ต่อ ต้องล้มแล้วลุกเท่าไรไม่เคย จะท้อไม่เคยหวั่นไหว
พูดเลย
ขอเพียงยังมีเธออยู่ด้วยกัน
พูดไม่ต้องไปเน้นอะไรเลยพูด
ขอเพียงยังมีเธอเดินเคียงข้างฉัน ขอเพียงยังมีเราอยู่ด้วยกัน ฉันก็สุขใจ
เนาะพูดมากขึ้นและสิ่งหนึ่งที่ต้องสังเกตก็คือ พระแพรต้อง ทำให้มันรู้สึก ขอบคุณขอบคุณตัวเองเวลาเราขอบคุณตัวเองเราต้องทำหน้าเสียใจไหมไม่ขอบคุณตัวเอง
คิ้วขมวดอีก
ก็เพราะว่าเธอนั้นคือดวงใจ ของฉัน ที่ทำให้ทุกๆวันฉันเดิน
ที่ทำให้ ทุกๆวันฉันเดิน สู้ต่อ
สู้ต่อ
ล้มแล้วลุกเท่าไร
ล้มแล้วลุกเท่าไร ไม่เคยจะท้อขอบคุณไว้เยอะเคยหวั่น
ไม่เคย จะท้อไม่เคยหวั่น
ไหว
ไหว
แล้วเสียงน้ำเสียงมันจะออกมาตามความรู้สึกขอบคุณและสีหน้าไปสังเกตดีๆหน้ามันคิ้วขมวดมากเพราะว่าเธอนั้นคือ
ดวงใจ
ใจยิ้ม
คิ้วชอบขมวดทำไมเนี่ย
นั่นแหละไปร้องทำไมแล้วก็สังเกตสิ่งที่ครูบอกแหละทั้งหลายทั้งแหล่ว่าดนตรีเข้าไปอะไรยังไง เห็นไหมว่าท่อนโอ้ยเพลงเขาทำ arrangement มาเพราะจะตาย
ขอบคุณค่ะ
ปั๊ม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 